สภาพคลื่นลมในบริเวณชายหาดชลาทัศน์บริเวณชายหาดแหลมสมิหลาที่ซัดเข้าหาชายฝั่งยังคงมีกำลังแรงทำให้ทางเทศบาลนครสงขลาซึ่งต้องขึ้นธงแดงตลอดแนวชายหาดแหลมสมิหลาและชายหาดชลาทัศน์ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเลอย่างเด็ดขาดในระยะนี้จนกว่าสถานการณ์สภาพคลื่นลมนั้นจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเพื่อป้องกันอันตรายจากการถูกคลื่นซัดและถูกคลื่นดูดลงไปในทะเลเสียชีวิตได้เนื่องจากเคยเกิดเหตุการณ์ทุกปีเพราะในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือสภาพอากาศนั้นแปรปรวนคลื่นลมยังมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับบรรยากาศการท่องเที่ยวตลอดทั้งวันที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์และชายหาดสมิหลายังคงเงียบเหงาเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ทำให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวบริเวณชายหาดทั้งสองแห่งลดน้อยลงบริเวณชายหาดจึงมีความเงียบว่าสภาพอากาศนั้นจะแจ่มใสไร้ฝนก็ตาม